นิยายรักเรื่อง หัวใจดวงนี้เพื่อเธอโดย Anutta ตอนที่ ยี่สิบสอง อาหารเย็นมื้อเล็กๆ ของสดจากชุมชนในรีสอร์ท ผู้ร่วมผู้ร่วมโต๊ะก็คือนนภัส แองเจล่า แอนโทนี วัฒนา และบุญช่วย ผู้เป็นทุกอย่างในรีสอร์ท ดื่มด่ำรสชาติอาหารที่เป็นแบบบ้านๆ วัตถุดิบไม่เลิศหรูแต่สดใหม่ โดยเฉพาะปลาที่มีรสชาติหวานจนแองเจล่าถูกใจ เธอชอบแกงส้มปลาช่อนที่ไม่มีกลิ่นดิน ปลานิลที่ไม่มีกลิ่นคาว ออกปากชมบุญช่วยไม่ขาดปากที่มีฝีมือทำอาหารที่เลิศหรูไม่ต่างจากร้านอาหาร นนภัสพอใจที่เธอชมเช่นนั้น แอนโทนีก็ยังช่วยเสริม ใช่ จริงอย่างที่ลูกสาวผมว่า เพราะปกติเธอจะไม่ยอมจะไม่ค่อยชอบปลาน้ำจืดก็เพราะกลิ่นคาวกลิ่นดินนี่แหละ ผู้ช่วยบุญช่วยหัวเราะ เขาเป็นคนพื้นที่ รู้จักวัตถุดิบดีรวมทั้งพื้นที่ทั้งหมด เขามองนนภัสที่ยังคงตักปลาช่อนให้ภรรยาสาวท่าทางเอาใจ ก็เพราะนนท์เขาไม่ได้ทำลายพื้นที่ ทุกอย่างเป็นมิตรกับธรรมชาติ ทั้งน้ำและลำธารยังคงสะอาด ที่นี่สร้างขึ้นมาให้กลมกลืน ผมมองคนไม่ผิด นนภัสยิ้มอย่างมีไมตรี แอนโทนีหัวเราะขณะที่แองเจล่ายิ้มให้เขาอย่างหวานหยด จนเขาขอรางวัลจากเธอ เธอค้อนเขาทันทีที่เขาจิ้มนิ้วของเขาที่แก้ม แถมยังเอียงคอให้เธอ เธอจึงจุ๊บแก้มเขาเสียงดัง บุญช่วยชะงักไปนิดก่อนจะหัวเราะผสมโรงกับแอนโทนี เสียงหัวเราะประสานกัน ท่าทางมีความสุข แองเจล่าอิ่มตื้อเตรียมตัวอาบน้ำนอนขณะที่คนของรีสอร์ทเอาน้ำผลไม้มาเสิร์ฟให้ก่อนนอน เสียงโทรศัพท์เข้าจากบิดาของนนภัสเขาจึงขอตัวออกไปโทรศัพท์ ครับพ่อ เขาตั้งใจฟังสิ่งที่บิดาเล่าอย่างยินดี เมื่อรู้ว่าหมวยตั้งท้องได้สิบสัปดาห์ และทีมทนายของเขาช่วยได้เยอะมากเรื่องคดี เขาพอใจที่ได้ช่วยพ่อช่วยพี่ชาย อันที่จริงเขาก็รู้สึกผิดที่ล่อลวงพี่ชายของเขามาติดกับ ทำให้มีภาพที่ไม่ดีจนแองเจล่าขอถอนหมั้น แต่เขาก็รักแองเจล่าเกินกว่าจะยกเธอให้คนอื่น และพี่ชายก็เป็นสายเลือดของเขา เขาไม่อาจนิ่งดูดายได้ ช่วยได้ก็ช่วย เขาเป็นคนกว้างขวาง แม้แต่ทนายเขาก็เป็นหนึ่ง ในทีมจัดตั้งขึ้นมาเพราะหลายครั้งที่เขาต้องใช้ทนาย ต้องใช้กฎหมายในงานหลัก หรือซิกแซก ตำรวจ ทหาร ทีมกู้ภัย ของเขาก็ยังมี เขาจะไม่ยอมตกเป็นรอง เขาจะพยายามก่อตั้งทุกอย่าง เพื่องานของเขาจะได้มั่นคงไม่ล่มสลายลงได้ง่ายๆ เพราะเขารู้ดีว่าธุรกิจมันไม่ใช่แค่การลงทุน เสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นพร้อมกลิ่นควันไฟ พนักงานรีสอร์ทหลายคนรีบขึ้นรถและตะโกนบอกไฟไหม้ ไฟไหม้ป่า ให้ตาย เขาสบถ รีบวางโทรศัพท์แล้วกลับไปที่ห้องพัก สั่งพงษ์พัฒน์ให้เฝ้าไว้ขณะที่เขากลับเข้าห้องนอนอย่างเร่งรีบ เขาเห็นแองเจล่านอนแล้วเธอมีเสียงงัวเงีย ที่รัก เขาก้มลงกระซิบบอก หลับเลยจ้ะ เดี๋ยวผมมานะ เขาจูบขมับของเธอที่อยู่ในชุดคลุม เธอครางฮือแทบไม่ลืมตาก่อนที่เขาจะรีบผละออกไป พงษ์พัฒน์ยังคงเฝ้าอยู่ เขาจึงรีบโดดขึ้นรถของรีสอร์ทไปดูที่เกิดเหตุ เกิดไฟไหม้ป่าห่างออกไปราวๆหกกิโลเมตร บุญช่วยยืนมองเหตุการณ์รอบๆก่อนจะมองผู้คนที่มาช่วยกันดับไฟ ทุกอย่างเงียบเชียบ มีเงาของชายคนหนึ่งร่างใหญ่มองดูพงษ์พัฒน์ที่ฟุบสลบอยู่ที่พื้น หน้าห้องพักภายในบ้านพักหลังงามของรีสอร์ท เขายิ้มอย่างปิติยินดีก้าวไปยืนหน้าห้องพร้อมรอยยิ้ม ประตูลูกถูกปิดด้วยมือหนาวัฒนามองร่างอ่อนแอนบนเตียงนุ่ม เธออยู่ตรงนั้น มันยื่นมืออันสั่นเทาไปแตะเท้าของเธอ แองเจล่าหลับไม่ได้สติ มันสูดหายใจฟืดฟาด กลิ่นของเธอช่างหอม มันลากไล้นิ้วมือขึ้นมาตามปลีน่องขาวเรียบเนียน ชุดคลุมที่เธอยังไม่ทันได้ถอดออก มันสูดปากเพราะน้ำลายที่เริ่มจะควบคุมไม่ได้ของตนเอง แองเจล่า มันหัวเราะเบาๆ เพ่งพิศใบหน้าหมดจดบนเตียง กรอบใบหน้ายามหลับไหล ผมนุ่มๆที่เพิ่งสระยังไม่ทันหมาด จมูกของมันเริ่มซุกไซ้ไปตามหน้าผาก ดวงตา จมูก แก้ม มันสัมผัสปากนุ่มสีชมพูของเธอด้วยนิ้วหยาบกระด้าง มันครางในลำคอจูบเธอทั้งที่เธอไม่ได้ตอบสนองมัน ร่างบางที่ยังคงหลับเพราะฤทธิ์ยา ที่มันให้คนเอามาใส่ในน้ำผลไม้ มันยิ้มอย่างพอใจ ลมหายใจเริ่มติดขัด อวัยวะเพศพองโตอย่างเต็มที่ ขอชื่นชมเธอก่อนที่มันจะได้ตัวเธอ เสียงโทรศัพท์ดัง มันคำราม ชิบหาย อย่าเร่งสิวะ มันสบถ เปิดชุดคลุมอย่างร้อนรน มองภาพตรงหน้าอย่างตกตะลึง ปากหนาเริ่มสูดกลิ่นหอม เต้าเต็งตรงหน้าไล่ลงมาถึงเนินเนื้อสวาท มันแทบคลั่ง สอดลิ้นสัมผัสพร้อมคำราม นายครับ ลูกน้องของมันเปิดประตูมาเรียกทำลายบรรยากาศ ไอ้นนท์มันกลับมา มันตกใจแทบสิ้นสติ รีบผูกเชือกเสื้อคลุมของเธอก่อนจะแบกเธอไป ไม่ทันครับนาย ลูกน้องมันบอก รถมาจอดอย่างรวดเร็วทำให้มันต้องหนีออกไปเสียก่อน นนภัสสบถเมื่อเห็นพงษ์พัฒน์หลับไม่ได้สติก่อนจะเจอว่าแองเจล่ายังคงหลับอยู่บนเตียง แต่เขาขมวดคิ้ว ผมของเธอยังไม่แห้ง ท่านอนก็ดูแปลกๆ เขามองไปรอบๆ ไม่มีอะไรแปลก แต่แก้วน้ำผลไม้ที่เหลือแค่ครึ่งแก้ว ออกไปดูพงษ์พัฒน์อีกครั้ง มีแก้วน้ำผลไม้แบบเดียวกัน เขาสบถเข้าไปหาแองเจล่าที่ยังสลบไม่ได้สติ เขาค้นเอาปืนขึ้นมาป้องกันตัว หลบซ่อนตัวอย่างระวัง ปิดม่านล็อกห้องทั้งหมดแล้วโทรศัพท์ให้โรจน์กลับมาทันที ผ้าเย็นๆถูกวางซับลงบนแก้มนวลหลายครั้ง แองเจล่าเริ่มรู้สึกตัวผวาเพราะฝันว่ามีใครสักคนมาลูบไล้ตัวเธอ เธอตกใจหน้าซีดจนได้ยินเสียง ช ที่รัก ผมเอง เธอหยีตามองนนภัส เขานั่งอยู่ข้างๆเธอลูบไล้แก้มซีดเซียว สีหน้าของเขาดูจะกังวล นนท์คะ เธอเรียกเขาพร้อมเสียงแหบพร่า มองไปรอบๆที่นี่ บ้าน เธอขมวดคิ้ว ไม่ใช่ ที่รีสอร์ท เขาประคองแก้มเธอมามองสบตา เธอขมวดคิ้วรู้สึกคอแห้ง เขารีบหยิบน้ำให้เธอดื่ม เธอดื่มอย่างกระหายจัดมองเวลาที่โทรศัพท์บ่ายสามโมง เธอยังคงไม่เข้าใจ เกิดอะไรขึ้น เธอถามเขา เขายัง เขายิ้มอย่างอ่อนโยน มีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นนิดหน่อยที่รีสอร์ทเมื่อวานเกิดไฟไหม้ ผมเลยพาคุณมา คุณคงสำลักควันน่ะ เธอค่อนข้างตกใจ คำถามเกิดขึ้นมากมาย ไม่เป็นไร ผมคุมอยู่ คนของเราเยอะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะที่รัก เธอยังคงขมวดคิ้ว อย่างไม่เข้าใจอยู่ดี ราวกับว่าเธอหลับไปเฉยๆ ตอนที่เธอออกจากห้องน้ำ หิวไหม เขาถามเธอ จึงออกจากห้วงความคิดแล้ว ท้องของเธอก็เริ่มร้อง เขาหัวเราะเบาๆกดโทรศัพท์สั่งอาหารขณะที่เธอรีบเข้าห้องน้ำ แม้จะโซซัดโซเซอย่างไม่เข้าใจ อาหารพร้อมในสิบนาที แต่เธอยังมึนจนเขาต้องพาเธอออกมาจากห้องน้ำ ต้มจืดร้อนๆฝีมือแม่อ้อยช่วยได้ เธอซดจนหมดถ้วย สลัดผลไม้เปรี้ยวหวานชื่นใจ ถึงแม้เขาจะมองภาพของเธอยิ้มๆกับกับอาการหิวโหย ซัดทุกอย่างจนหมด แต่ในใจของเขายังเคียดแค้น คืนที่ผ่านมาน้ำผลไม้ถูกนำไปตรวจ มีการตรวจกล้องวงจรใกล้บริเวณไฟไหม้ มีชายสองคนราดน้ำมันจุดไฟเผาสร้างสถานการณ์ ในห้องพบกับกล้องตัวเล็กๆ ไม่มีข้าวของหายแต่มันดูแปลกมาก บุญช่วยกระซิบบอกเขาให้กลับมาเพราะทุกคนอยู่ในจุดเกิดเหตุไฟไหม้ ส่วนที่รีสอร์ทไม่มีใครดูแปลกพิกล เพราะมันเป็นที่ชุ่มชื้นไม่น่าจะจุดไฟติดได้นอกจากต้องราดน้ำมัน บุญช่วยบอกเขาจนเขานึกเอะใจกับสภาพของแองเจล่าตอนที่เขาขับรถออกมา แองเจล่าไม่เคยหลับก่อนจะเป่าผมให้แห้ง เพราะเธอไม่อยากป่วยแถมเธอยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยเสียด้วยซ้ำ ทุกอย่างมันแปลกไปหมด ดีที่เขากลับมาทัน เขาคิดว่าน่าจะมีคนคิดขโมยของ เพราะแต่ละห้องไม่มีเซฟ แต่บุญช่วยวิเคราะห์ว่า คนพื้นที่ไม่คิดขโมยของนอกจากจะมีอะไรที่สำคัญกว่าของ เขาก็ยังคิดไม่ออกเพราะรีสอร์ทยังไม่ได้ติดกล้องวงจรปิด พงษ์พัฒน์เองที่โดนวางยายังแปลกใจ เพราะตนเองดื่มน้ำผลไม้ไปแค่สองอึก ยังหลับไม่รู้เรื่อง แล้วแองเจล่าดื่มไปครึ่งแก้ว หลับไปยี่สิบชั่วโมงเต็มๆ มันน่าแปลกใจหมดทุกอย่าง สอบสวนเด็กเสิร์ฟหญิงคนที่นำน้ำผลไม้มาเสิร์ฟก็ไม่ได้หนีไปไหน เธอเพียงทำหน้าที่ของเธอ เขาจึงไม่รู้จะไปเอาผิดกับใคร ขณะที่คิดจนหัวแทบแตก วัฒนาก็สบถไปหลายครั้ง ตั้งแต่กลับมาถึงบ้าน อีกนิดเดียว ไม่รู้ทำไมไอ้เด็กเวรนั่นมันถึงได้กลับมาที่บ้านพัก ทั้งที่วางแผนเอาไว้อย่างดีที่สุดแล้ว มันรู้ได้ยังไงกันว่ามีอะไรผิดปกติ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว มันคำรามเสียงดัง ขบกรามจนนูนเป็นสัน ร่างงดงามอยู่แค่ตรงหน้า ถ้าเพียงแค่อุ้มเธอออกไปเลยจะไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไป ให้ตาย ผิวของเธอ ร่างกายของเธอ หอมหวาน เขาได้ชิมรสแค่ปลายลิ้น ก็หวานไปถึงหัวใจ มิน่าเล่าใครๆถึงหลงรัก มันทุบโต๊ะดังปังสบถจนลูกน้องที่อยู่หน้าห้องสะดุ้ง อีกแค่นิดเดียว เขาต้องได้ตัวเธอมาให้ได้ สาบานเอาหัวของมันเป็นประกัน ณัฐกานต์สั่งคนรับใช้ให้จัดเตรียมห้องพักของเขาในบ้าน ขณะที่เขาค่อยๆพยุงหมวยเข้ามาที่เตียงนุ่ม สาวใช้นำองุ่นดองมาเสิร์ฟเรียกน้ำลายของหมวยให้แตกซ่าน พอได้กินก็ค่อยรู้สึกดี ณัฐกานต์สั่งคนรับใช้ให้เอาเสื้อผ้าของเธอเก็บเข้าตู้ สั่งหาน้ำผักผลไม้ที่มีประโยชน์เข้ามาเสิร์ฟดูแล หมวยถอนหายใจมองสามีแบบไม่อยากจะเชื่อสายตา เธอเสียอีกที่นึกเสียใจที่ท้อง เพราะคิดว่าเขาคงไม่อยากจะเป็นพ่อ แต่ก็ไม่ใช่อย่างที่คิดไว้ เขาอ่อนโยนลงมาก โดยเฉพาะนพพลที่คอยโทรถามสารทุกข์สุขดิบ เธอรู้มาจากแตงโมว่ามารศรีไม่อยู่ยิ่งทำให้เธอสบายใจมากขึ้น พอมีมะม่วงน้ำปลาหวานมาเสิร์ฟ เธอก็กินจนสำลัก ณัฐกานต์ลูบหลังลูบไหล่เธอพลางบ่น ค่อยๆกินสิ มะม่วงมันไม่หนีไปไหนหรอก เธอเช็ดปากเมื่อเขาส่งทิชชู่ให้ นึกซาบซึ้งที่เขาดูจะเป็นห่วงเธอมากขึ้นจนเธออดถามเขาไม่ได้ ณัฐคะ พาฉันเข้ามาไม่เป็นไรเหรอ เราเซ็นใบหย่ากันแล้วนี่คะ เขาขมวดคิ้ว ใคร ใบหย่าไหน เธอเอียงคอ ก็ทนายของคุณเขาเอาใบหย่ามาให้ฉันเซ็น เขาสบถ ไร้สาระ ฉันไม่รู้เรื่องเลยเรื่องนี้ ไม่รู้เลยสักนิด ฉันทำแต่งานยังไม่เคยเจอคุณชัยพัฒน์เลยสักครั้ง